สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับพาม channel นะครับมาอยู่กับเกมสล็อต PG ครับเกมมาลองอะไรนี่แหละครับ มาลองหมุนกันครับว่าจะได้ไหมครับ เอา bet ที่60ก่อนเลยครับ ไปครับ ยังครับ ไปต่อครับ สวยครับ120 บาทครับ12 บาทครับ72 บาทครับ โอ้โห แตกดีครับ204 บาทครับสวยครับ ได้หมุนฟรี12 ครั้งอีกครับ มาดูกันครับ ว่าจะแตกไหม ครั้งแรกยังไงครับ สวยครับ12 บาทครับไหลไหมครับ สวยครับ312 บาทครับ ไหลอีกไหม ไม่มาครับ324 บาท ไปครับ60 บาทครับ ไปต่อครับ12 บาทครับไหลไหม สวยครับ24 บาทครับ216 บาทครับ 3,480 ครับสวยครับ โอเคครับรู้เรื่องครับ 3,732 บาทครับ ไปครับ สวยครับ60 บาทครับไหลไหมสวยครับ 2,880 บาทครับ144 บาทครับ60 บาทครับ แตกรัวๆเลยจ้า 3,144 บาทครับสวยครับ ถือว่าคุ้มครับ12 บาทครับ ไหลไหม 1,464 บาทครับ สวยครับ 1,476 บาทครับ ไปครับ มาไหมสวยครับ480ครับ สวยครับ ไปครับ60ครับ120ครับ 1,080ครับ สวยครับ 1,260 บาทครับ ไปต่อครับ สวยครับ36ครับ 1,200ครับ684 บาทครับ ได้1,920 บาทครับ ไปต่อเลยครับ ได้12,396 บาทครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ เดี๋ยวขอไปใช้ตังค์ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ